สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง What the First Channel ครับ วันนี้เนี่ยคือผมจะมารีวิวปืน Big Paint Ball EP 2 ครับ แต่รอบนี้จะเป็นส่วนของ Quality กันนะครับ ก็คือรอบนี้ผมอาจจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนแล้วกัน เพราะว่าผมยังมีเงินไม่เยอะ ผมยังรีวิวได้ไม่หมดอ่ะ ผมก็จะต้องแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือรอบนี้คือ ผมก็จะรีวิวพวกปืนที่ผมมีอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็อีกนานเลยแหละ เพราะดูจากเงินผมนี่ผมมีอยู่400,000ใช่ไหมแล้วคือแบบแต่ละปืนในเที่ยวนี้คือแบบราคาแพงมากหมดเลยนะครับ ก็เป็นอีก EP หนึ่งส่วนของ Quality กันนะครับ โอเค แล้วถ้าถามว่าเมื่อไหร่ส่วนของ Premium การจะมา อันนี้คือ อันนี้ผมไม่รับปากนะว่าจะมีการรีวิว เพราะว่าส่วนของตรงนี้คือมัน 90% มันใช้ Robux นะครับ ก็ช่วงนี้คือผมก็ไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่อ่ะงั้นก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีไม่ใช่ว่ามั่นใจว่าจะไม่มีนะครับงั้นก็เข้าเนื้อหากันแล้วกันงั้นก็เริ่มจากตัวแรกเลยตัว SCAR ราคา 200,000 นะ ก็ไม่ต่างอะไรมากจาก AK แต่แค่ไม่มีส่วนของเอฟเฟกต์เท่านั้นเอง แล้วก็ราคาแพงกว่า โอ้ยนี่นะ แต่ถือว่าฟอร์ได้อยู่นะนี่ผมพูดจริง พูดตรงๆว่าถือว่าฟอร์ได้อยู่ ถือว่าฟอร์ได้ครับ โอเค เสียงอยู่ใกล้ๆ แต่ข้อเสียของเจ้าปืน SCAR คือตรงที่ว่า fire rate มันค่อนข้างต่ำ ค่อนข้างต่ำอ่ะ คือถ้าผมกดเร็วๆอย่างเงี้ยคือสู้ซื้อปืนนี้ยังดีกว่า คือแบบมันมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมแล้วแบบเรากดเร็วๆอ่ะ มันก็ fire rate เร็วเท่าส่วนของไอ้นี่เลยนะครับ ส่วนของเจ้าตัวปืนSCAR เลยนะครับ ถ้าเรากดเร็วๆ แล้วได้ของแถมก็คือฟอร์ดีกว่ากับส่วนของอะไรนะแล้วก็ส่วนของเอฟเฟกต์นะ ก็มีเสียงกับแอนิเมชันต่างๆนะโอ้ย lag เมื่อกี้ lag โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมตายผมต้องเปลี่ยนปืนละเหมือนผมยังไม่ตายนะ ก็น่าจะใกล้ตายแล้วแหละ ผมเป็นเป้านิ่งแล้วอ่ะ โอเค แต่ว่าเป็น skeleton กัน ก็ปืนโครงกระดูก อันนี้ก็ พูดตรงๆเลยนะ ฟอร์น่าเกลียดมาก ฟอร์น่าเกลียดมากจริงๆ โอ้ย แต่มันมีความ unique ของ ปืนนี้อยู่อย่างหนึ่งนะ ก็คือ ส่วนของไอ้เจ้าตัวปืนนี้มันดีมาก ตรงที่ว่า ขอสักคิวหนึ่งขอร้อง คือตรงที่ว่าปืนนี้มันมีเอฟเฟกต์ การฆ่าที่แบบค่อนข้างเจ๋ง เห็นไหม กระดูกกระจายไปทั่ว map เลยสำหรับคนที่รักความโหดเหี้ยมก็ปืนนี้ก็น่าจะชอบกันอยู่นะครับ ต่อไปก็เป็น freeze gun ก็ไม่ต่างอะไรกันมากจากส่วนของปืน flame gun เพราะว่าส่วนของ flame gun มันก็ เหมือนกันเลยแต่เจ้าส่วนของตัวนี้ก็คือมันแค่แช่แข็งเฉยๆนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น balloon gun balloon gun นี่ก็ถือว่าเป็นอีกปืนหนึ่งที่ว่า มีบอลลูนเหรอ บอลลูนเจ๋งดี เอฟเฟกต์ฆ่าเจ๋งดีอยู่นะครับ โอเค โอ้ย โอ้ย นี่ไงเห็นไหมมันจะเป็นบอลลูนดึงขึ้นไปเลยนะครับ อ้าว อุตส่าห์จะให้ฆ่า ดันตายก่อน โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ray gun ส่วนของ ray gun ตัวนี้ก็ ปืนสมัยก่อนที่ผมชอบใช้มาก นะฮะ คือเอฟเฟกต์มันก็เจ๋งดี มันมีเสียงปิ้ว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 ตอนยิงด้วย ผมก็เลยชอบไง โอเค คืออันนี้ผมพูดตรงๆนะว่าฟอร์มันดีมากอะส่วนของ ray gun อะ ส่วนของ ray gun นี่คือฟอร์ดีมากนะครับ โอ้ย หาคนให้ฆ่าอยู่ โอเค ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของ fart gun ตรงตัวเลย fart แปลว่าตด ในภาษาอังกฤษนะ ก็คือยิงมันก็จะเป็นควันตดอะเท่าที่ผมจำได้อะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมีเสียงปุ๊ด <laughs> เป็น ปืนที่แบบแปลกมากอะ developer เขาคิดยังไงอยู่ก็ไม่รู้นะ ต่อไปก็ dual ray gun ไม่มีอะไรต่างกันมากจากส่วนของ ray gun นะครับ มันต่างกันอยู่แค่ตรงที่ว่าเอฟเฟกต์อะ มันจะมีเอฟเฟกต์หลายอันมันจะ random ให้บางคิวก็จะได้เป็นสีเหลือง สีแดง สีเขียว สีม่วง ก็แล้วแต่ว่าเกมมันจะสุ่มเอฟเฟกต์ ให้เราแบบไหนนะครับ เนี่ยอย่างคนนี้ก็ น่าจะเปลี่ยน เนี่ยเป็นสีแดง นะฮะ ต่อไปก็เป็น Unicorn Gun ส่วนของ Unicorn Gun นี่ถือว่าผมยกนิ้วให้เลย Unicorn Gun นี่คือดีมาก มันเรียกว่าไง fire rate ดี ฟอร์ดี นะฮะ บวกกับเอฟเฟกต์กวนประสาทคนอื่นได้ดีด้วย คน toxic คือจะต้องแบบยกนิ้วแบบยกนิ้วให้จริงๆอ่ะ spam like แน่นอน สำหรับคนที่ toxic นะครับ แล้วส่วนต่อไปอ่ะ ก็จะเป็น Firework Gun นะ ส่วนของ Firework Gun ก็ fire rate ปานกลาง เอฟเฟกต์ดี ส่วนของกระสุนมี Special Effect นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าผมก็แนะนำให้ซื้อจากคลิปที่แล้วที่ เอ้ย คลิปที่ผมเล่นกับเพื่อนล่าสุดนะ EP 3 ใช่ EP 3 นะครับ ก็คือ มันเรียกว่ามันก็มีความดีของมันอยู่ในระดับหนึ่งอะแต่ว่ามันผมไม่รู้ว่าคือยังไงนะ แต่มันดีอะดีก็คือดีจริงๆนะ อย่าง Unicorn Gun มันก็ไม่ มันก็แบบ มันก็เป็นองค์ประกอบของปืนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างหรอกมันจะดีมันก็จะดีนะ ก็จบไปสำหรับส่วนนี้ของ Quality กันนะ คือผมยังไม่ได้มีความพร้อมอะไรมากของส่วนของตรงนี้ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ